พี่ดูนะครับ มันเข้าอยู่อย่างเงี้ย โอ้ ดักสองลูกห่างกันประมาณห้าเมตร อันนี้ลูกแรกนะครับ พี่ดูกี่ตัวหนึ่ง สองสามโอ้ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว สาม สี่ห้า หก เจ็ดแปด เก้าสิบ สิบตัว โอ้แม่ผมตื่นเต้นได้ไงสิบตัว อันนี้ลูกที่สองครับ ดักห่างกันห้าเมตร เป็นคลองไส้ไก่ คลองขนาดความกว้างประมาณแค่วาเดียวนะครับ พี่ดูนะครับ ไม่ให้ผมตื่นเต้นได้ไงนะครับ สองสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ย โอ้ยประวัติศาสตร์ จารึกไว้ อันนี้ อันนี้ผมหวังว่าอยู่แล้วนะว่าจะได้นะครับ เพราะว่าผมเคยดักทุกปี เข้าทีละสองทีละสามตลอดครับ อันนี้ นี่ครับ อันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะว่าผมคิดว่ามันยังไงก็ได้อยู่แล้ว นี่ครับสามตัวเหมือนเดิม ทุกปี อันนี้หมายใหม่อีกหมายหนึ่ง โอ้โหดูตัว โอ้ตายแล้ว ดูนะครับ โอ้ยตัวใหญ่ ดูครับดูนะครับ อ้วนบัจจมั่มนะครับโอ้โห ไม่หลุดสี่โลนะครับ ยี่สิบเก้าธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสมปองมงคลชาติดักตุ้มปลาไหล ไว้เป็นสถิติและก็เป็น โอ้สุดยอดเลยครับขอบคุณครับปีหน้าเจอกันใหม่